อ่ากลับมากันต่อเกม Terraria นะครับ ตอนที่สามนะครับอ่าวันนี้เราจะมาทำลุยเหมืองกัน ลุยถ้ำครับ ลุยถ้ำโอเค เออเราต้องเตรียมไฟให้เยอะๆเลย ไหนวะไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยพอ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  โอเค เราจะไปลุยเหมืองกัน เอ็น พี ซี เจ้าอยู่บ้านคนเดียวนะ เดี๋ยวข้ามา อันนี้ผมขุดไปรอแล้วนะครับ แม่งโคตรที่อะไรเหมือง โอเค เราไปข้างล่างข้างบนดีคอยเราขุดนี้ก่อน มันเป็น อะไรล่ะ โอเค มืดมืดมืด มืดมืด โอ้ น้ำหมัก น้ำหมักครับ น้ำหมัก ถุยไม่ใช่ เดี๋ยวนะมันมืด มันมืด มันมืด น้ำหมัก น้ำหมักเอาไว้ล้านปีแล้วครับอันนี้ ถุยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่น้ำหมักครับ คือไห ไหครับ ไห โอ้ ทางตัน ชิบหายแล้วครับ ทางตัน โอ้ยโอ้ย โอเค โอ้ ได้แล้ววะ นี่โลงศพผมนะครับ ว้าว ว้าวว้าว โอ้โห เจอ มันมืดจังวะ อ้าว เจอหีบสมบัติ หีบสมบัติ มันเป็นมรดกอันเก่าแก่ นะครับ มรดกอันเก่าแก่เลย โอ้ โอ้ย ติด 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 อ๋อ เงิน เงิน เยดโด พี่อีสอยหอกครับเย็ด เย็ดเดอร์อะไรวะ อ่าเก็บกล่อง เย็ดเย็ดเย็ดดู เดี๋ยวค่อยไปไว้กับบ้าน จำทางออกไม่ได้ก็ซวยสิเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันมืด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  นี่ของเถื่อนนะครับไม่ได้ของแท้ อะไรมันมืดไวจังวะ อ๋อเจอทองครับเจอทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหมักปลาเชงก่อน โอ้อ้าว อ้าว โอ้โอ้ อะไรวะอะไรวะไม่ได้เลย เอาเอาติดติด เดี๋ยว จะขึ้นไป เออ เราขุดทอง มาขุดทองกัน โอเค อุ้ยสลามมาสลามบอลมาละสลาม เดี๋ยวจะขึ้น เอาร้อนร้อนเอ้ยเอ้ยติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลามสลามเฮ้ยสลามเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยเล่นของหนักกัน มันคืออะไรวะ โอ้โหโอ้โหโหด โหดโหด ได้อาวุธโหดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืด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  no เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห อย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่ง แป๊บแป๊บ อืม โอ้โห ไม่ค่อยชอบสลามบอลสักเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยโอเค ที่เราผ่านมามีแค่นี้เอง นายวุฒิสอยหอกนะครับ ผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ แม่งขนาดขนาดซื้อยังโดนหลอก เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อเวอร์ชั่นใหม่อยู่ สองร้อยบาท เก็บก่อน <laughs> เพื่อความ เล่น ทุบทำไมวะ นี่อะไรวะ no เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ โอ้สลามบอล no no โอ้มืด มืด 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 เดินดี มืดเกิน ขอโทษครับ มีเสียงรบกวนเสียงชาวบ้านครับ โอเค เอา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 มืด มืด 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 โอเค ถ้าคุณไม่ติดไฟตรงนั้น คุณก็โชคร้ายไป เฮียทาง ทางกลับหายเฮีย น่าล่ะ โอ้ เฮ้ย สลามใหม่เฮ สลามมาใหม่เฮ โว้โว้โว้กูตายแท้นี่ เออ ตกไปซะ โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว แดกนี่ก่อน ศูนย์ เออ มันเอ้ยเกือบตาย โชคดี ถ้ำนี้มันอะไรขนาดนี้ โอ้ มันเป็นถ้ำอะไรกันแน่ ถ้ำลึกลับเหรอ ถุย โอ้ ทำ ทำทางกลับ เดี๋ยวทำ ทำ ทำทางก่อน เออ มืดจังเลย อ่ะเฮ้อ เอา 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 คลิปนี้ก็ประมาณไม่รู้กี่นาทีกว่า ผมคิดไม่ออกเลย เพราะว่าอันนี้มันมืดแล้ว ผมเด็กน้อยก็ต้องรีบนอน แล้วพรุ่งนี้เช้ามาเล่นนะครับ ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ เอ้าเหี้ยแม่ง เออโอ้โห โอเค โอเค เฮ้ย ทาง ทาง เหี้ยทางอะไรของมันวะตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถอทางก่อน ไม่งั้นมันถึงจุดจบของเราแน่ ให้แม่งมืดเถอะวะ เกมนี้สุดยอดครับแม่งสมจริงมีโคตรมืดน่ะ ไอ้ยะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยสายหอกครับ เฮ้ย เฮ้ย มันต้องได้อย่านะเว้ย อย่านะ อย่ามาประพฤติ ต้องทำทางการหลงสิ หลงก็ตายนะครับ ผมจะเข็ดไปอีกนานเลยถ้าหลง ใครทักมาวะ โอ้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  มืดมืดมืด เฮ้ยสลามสลามบอลเฮ้ย ได้ข่าวมึงล็อกเหรอฮะ คุณสลาม โอ้ คุณล็อกคุณจะล็อกเท่าผมไหม คุณจะล็อกเท่าผมไหม โห ล็อกหลายตายเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ โหย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเลย โอ้ติด เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตรงนั้น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น แป๊บแป๊บนะครับท่านผู้ชม สักครู่ โอเค โอ้ มันจะมีอะไรอยู่ไหมนะ เฮ้ยค้างคาวเฮ้ยแดกคูล่าเฮ้ย หืม แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นยัง มันเป็นของเถื่อนอะไม่ใช่ ของของแท้มันจะเป็นนั่นน่ะนะทุกคน อะไรอะ ของแท้มันแบบว่า มันจะมีแพ็คมาใหม่ให้อะโคตรดีเลยแพ็คนั้นอะเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้ออยู่ สองร้อยกว่าบาท ไม่ <laughs> เป็นไรครับ คนเรา มึงกินข้าวได้ไงเฮีย ถ้ามึงไม่กินข้าวมึงก็ตายแล้วแค่เกมแค่นี้ มึงก็ซื้อสิ อันนี้ผมเก็บตังค์อยู่นะครับ เฉียดน้ำทะลักมาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเลยน้ำน้ำ แป๊บแป๊บแป๊บ เฮียอะไรวะ เฮ้ยยายแมงมุมสไปเดอร์แมน โอ้โหสลามยักษ์ โอ้ย เย็ดเค เย็ดเค โอ้โห ท่านผู้ชมครับขออภัยครับ เงินหายหมดเลย แม่งเอ้ย มีอะไรตกบ้างวะ โอ้ขออภัยครับขอประทานโทษนะท่านผู้ชม เฮ้ยใครมันยิงวะหนึ่งคน เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ เฮ้ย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 ใครเฮ้ย ไอ้ยะ เฮ้ยเดี๋ยวสร้างให้บ้านให้ลุงครับลุงมาจากไหนนี่เนี่ย ลุง ลุงเอาเฟซเจนมาร์กมาจากไหนเออ เดี๋ยวครับลุงครับเอา เอาลุงมา ลุงครับเดี๋ยวผมให้ท่านบ้านท่านอยู่ก่อนนะครับลุง วันนี้เราจะลงเหมืองก่อน โอ้ยเฮีย โอเค ดูไปก่อนแล้วกัน แป๊บนึงครับแป๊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 บสักครู่สักครู่ โอ้ยอุ้ย แป๊บนะครับสักครู่ เกิดอาการกระตุก นิดนิด อ่าโอเค มาต่อกัน เดี๋ยว part หน้าเราจะสร้างบ้านให้พวกเขากันนะครับ ไม่ เออ ตอนนี้เราไปข้างบนกันบ้างดีกว่า เฮ้ย ข้างบนมันจะมีอะไรนะ ยี่หมายลืมทำไฟมา แม่ง เฮ้ย มืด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  เอา แม่ง โอเค เราจะขุดไปก็ได้ ไม่งอก็ได้เชื่อ เฮ้ย ข้างล่างมันมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ <coughs> โอ้โห เราขุดมาไกลแล้วนะนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ ไอ้เหี้ย อะไรของมันวะ เออ จะทะลุแล้ว รอกันหน่อย กี่นาทีแล้ววะกูอัดมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำทางครับ ไม่ได้ ไม่ได้ คุณโอมสเปล่าไม่ทำทางได้ไง Terraria นี้ก็เป็นเกมที่ดีอย่างหนึ่งครับ มันโคตรสนุกเลย หัด หัด หัดลองมาเล่นนะครับ ใครยังไม่มีตังก็โหลด เถื่อนก่อนครับ เก็บตังค์ได้ นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อดีกว่า ไม่งั้น ผมแนะนำนะให้ซื้อ แล้วแต่คุณ แต่ผมเก็บตังค์อยู่ ไม่มีเงิน นี่ครับ ประมาณ สองสาม อาทิตย์กว่าละมั้ง ผมจะแคสเวอร์ชันใหม่ เอาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ เออเฮียอะไรวะ ขอโทษ ขุดอีกแล้ว มีแต่ขุด ขุด ขุด ขุดก็ได้ แม่งไม่เจออะไรเลย ผมว่าไปทางเก่านั่นแหละ ดีแล้ว นะฮะ แต่ว่ามันจะมีอะไรของมันไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทางกลับทางไหนวะ เดี๋ยวนะครับ โอเค ใช่ไหมวะ ทางนี้ไหมวะ เออเออทางนี้ทางนี้ เคเคเคโอ้ยติดติด ฮ่า ทำอะไรอ่ะ ตะลุยถ้ำอะไร นี่มันทำอะไรกันแน่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้หอกครับ โย โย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 เอ้ยตกตกครับตก เดี๋ยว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  มันโหดนะแม่ เหี้ยมันไม่มันไม่เห็นมันไม่เห็น โอ้โอ้โอ้ เจอเขาแล้ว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  เจอลูกตาครับ ไม่น่าไปเล่นกับมันเลย โหดนะครับไอ้นี่ มันโหดนะครับอย่าไปดูถูกมันนะครับ เอ้ยสายหอกสายหอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิ มา มา มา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  มามา อืมตายซะมึง อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินก่อน เฮียมันมาหลายตัวชิบหาย โห เฮีย มันชุมชนลูกตานะวะ มันตายตรงไหนวะจำไม่ได้แล้ว ตรงนี้แหละ มั้งนะไม่ใช่นะ เออแถวๆนี้แหละมั้ง อี ถ้าผมยังทำกลับไม่ได้ผมจะให้คลิปมันฆ่าผมนะครับ โอ้ เอ้ยเอ้ยนี่แหละทางแถวนี้แหละ อ๋อ นั่นไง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  นั่นไง นั่นไง เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะเฮียอะไรวะเดี๋ยวนะนะ เฮียแม่งอะไรวะ โอ้ถ้ำมรณะครับ โอ้ย โอเคยังไงวันนี้เราขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ part หน้าสร้างบ้านให้ลุงนะบ๊ายบาย